แห่ชื่นชมตูน บอดี้สแลมทำแบบนี้เมื่อลูกชายหยิบรองเท้าให้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของตูน บอดี้สแลมและก้อย รัชวิน มาพร้อมทายาทที่น่ารักน้องทะเล โดยเรานั้นจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักของพวกเขาเนี่ยอยู่เรื่อยๆผ่านทางอินสตาแกรมของคุณพ่อและคุณแม่ อย่างล่าสุดก้อยนั้นก็ได้โพสต์คลิปผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ที่พ่อตูนนั้นกำลังจะไปทำงาน และน้องทะเลนั้นก็ได้ไปหยิบรองเท้าให้คุณพ่อ โดยระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ทะเลช่วยเลือกรองเท้าให้พ่อๆก่อนไปทำงานตอนเช้าครับ ซึ่งพ่อตูนนั้นเมื่อน้องทะเลหยิบรองเท้ามาให้ ก็ยกมือไหว้พูดขอบคุณลูก ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเนี่ยต่างก็ชื่นชม พร้อมบอกว่าคุณพ่อไหว้ขอบคุณลูกน่ารักจัง น้องทะเลจะได้ไหว้ตาม สอนลูกน่ารักมาก คุณพ่อไหว้ลูกสวยเชียว น่ารักมาก คุณพ่อน่ารักมากๆค่ะ ไหว้ขอบคุณลูก นี่คือขอบคุณในความดี ความกตัญญูของลูก อนุโมทนาในกุศลจิตค่ะ คุณพ่อ เอ็นดูคุณพ่อไหว้ขอบคุณลูก การไหว้ขอบคุณเป็นตัวอย่างการสอนที่ดีมากเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ